สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ by ครูป้อมค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะในช่วงกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะครูป้อมก็มีคำนะคะเป็นคำศัพท์นะคะที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะมาฝึกให้เด็กๆลองท่องดูนะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปท่องกันเลยค่ะ
1 สัปดาห์มี 7 วัน Day of the week วันอาทิตย์ Sunday สีแดง วันจันทร์ Monday สีเหลือง วันอังคาร Tuesday สีชมพู วันพุธ Wednesday สีเขียว วันพฤหัสบดี Thursday สีส้ม วันศุกร์ Friday สีฟ้า วันเสาร์ Saturday สีม่วง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะพอจะจำกันได้บ้างไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะว่า1สัปดาห์เรามีกี่วันมีกี่วันคะมี7วันเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นวันในสัปดาห์ของเราและจะเป็นคำศัพท์นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษเด็กๆจะต้องท่องและจำให้ได้นะคะวันนี้ครูป้อมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ